และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนน้ำลอยฟ้าฮาร์เบอร์ไอแลนด์ เราจะมาเล่นเกมที่ทุกคนโคตรจะคิดถึงมันนัก
ลักล่า
ล่าหัว
ถูกต้อง
พันธมิตรไหมถามแค่นี้ เก่งเจอแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราก็อยู่กับช่อง Timmy Time ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนน้ำลอยฟ้าฮาร์เบอร์ไอแลนด์ แล้ววันนี้เราไม่ได้มากันเฉยๆเรามีกิจกรรมมาเล่นกันเราจะมาเล่นเกมที่ทุกคนโคตรจะคิดถึงมันแล้วก็ขอมาบ่อยมากคือเกมนัก
ลักล่า
ล่าหัว
ถูกต้อง
ใช่เผื่อใครลืมกติกามีดังนี้ค่ะ
กติกาเกมนักล่าค่าหัว ผู้เล่นทุกคนจะสวมบทบาทเป็นนักล่า โดยจะมีหน้าที่เป็นผู้ล่าและผู้ถูกล่าในเวลาเดียวกัน ซึ่งผู้เล่นจะรู้ว่าเราต้องล่าใครและใครต้องล่าเรา หากผู้ล่าแตะตัวผู้ถูกล่าได้ จะถือว่าการล่านั้นสำเร็จผู้ถูกล่าจะกลายมาเป็นผู้ติดตามของผู้ล่าแทน และผู้ล่าคนนั้นจะได้ล่าเป้าหมายใหม่จากผู้ติดตาม เกมจะจบก็ต่อเมื่อเหลือผู้ล่าเพียง2คน แล้วนับคะแนนจากผู้ติดตาม ผู้ล่าคนไหนมีผู้ติดตามมากกว่า จะถือเป็นผู้ชนะและได้รับเงินรางวัลไปเลย
โอเคถ้าไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันเลยดีกว่านะคะว่าใครจะได้เบอร์อะไรแล้วเดี๋ยวเราจะยืนเรียงตามเบอร์
ผมขออย่างหนึ่งจับฉลากข้างล่างผมร้อนแสบตา มาผมจับก่อน
โอ้ย มาเลยเหรอ
จับแล้วใครจะจับก็จับเลย
จับพร้อมกันนะจับ เอามันเลข ยืนเรียงตามเลขที่ตัวเองได้
ไหนใครเบอร์หนึ่งเรียง
เบอร์หนึ่ง โอ้ยเบอร์หนึ่งใครสองโอเคสามสามโอเคนี่ค่ะ
แน่
ไอ้แก โอ้ใครห้า
อ่ะเฟิร์น
หกค่ะไปเลยค่ะ7 8 9ลำดับการล่านะคะ1ล่า2 2ล่า3 3ล่า4 4ล่า5 5ล่า6ไอ้เจ๊7 9 8 8ล่า9และ9ล่า1แต่ถ้าคนที่โดนตัดไปเท่ากับต้องไปล่าต่อใช่แย่แล้ว
ล่าใครเฟิร์น
เฮ้ยตรงนี้ทุกคนนะค่ะเฟิร์นจะล่าเก่งนะอย่าลืมนะโอเคทุกคนจำลำดับได้นะมีเวลาให้หนี5 นาที
เป็นเค้กเอาอันนี้ไป พี่ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้เฟิร์น
เอาไม่ได้ไม่เอาอะไรที่เป็นภาระทั้งสิ้นปืนก็จะเอาตลับเล็กสุด กลัววิ่งช้าพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว5 นาทีค่อยเริ่มนะดูจากนาฬิกาโกโป จะแปะตัวหรือ
เบสเราไปเล่นได้สองคนเราไม่ต้องล่ากัน
ใช่ถ้านั้นหนูไปกับพี่ก่อน
ไปกับพี่ปลอดภัยเราล่าพี่เอกไงเดี๋ยวพี่เอกมาล่าพี่
เขาจะล่าพี่แน่เลยอ่ะไม่มีที่ไปอ่ะคุณจะช่วยเหลือผมได้ไหมผมต้องหนีเบสแล้วผมต้องล่าเขา
ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
ไปต้องหนีใครหนีน้องพลอยล่าพี่ทิมเหรอ
ใช่ล่าพี่ทิม
ต้องหนีก๊อฟ มันมาแล้ว
เฮ้ยแล้วมันติดอะไรกับพี่ขนาดนั้นอ่ะพี่รู้ว่าพี่น่ารักและอยากติดตามพี่แต่ไม่ต้อง
ก็ต้องล่าใคร
ล่าพี่แป้ง
ล่าพี่แป้งเค้กต้องล่าพี่เอกให้ได้นะครับ
เค้กต้องอยู่กับพี่เฟิร์นนะป้องกันพี่เฟิร์นเอาไว้ให้ดี ห้ามให้โดนคิว
เฮ้ย2 นาทีครึ่งแล้วนะหนูไปก่อนละ
ตาม
ไม่เอา
เบสหรือพลอยวิ่งมาไล่เค้ก
ไม่เอาต้องแยกกัน2 นาทีแล้วแยก
มอง ข้างบนปลอดภัยกว่าข้างล่างอ่ะโดนยิงได้ไง
แกอยู่นู่น คุณต้องหนี แพนเค้กโอ้โห ผมต้องหนีเบสแล้วก็ล่าเขาคุณต้องช่วยผมด้วยนะเดี๋ยวผมช่วยคุณ พันธมิตรไหมถามแค่นี้ วิธีการคิวคนอื่นนะคะคือเราต้องฉีดน้ำให้โดนเขานะคะน้ำในสระไม่เกี่ยวนะต้องเป็นน้ำจากในนี้เท่านั้น
พี่ว่าพี่จะไปอยู่ ห้องแอร์เย็นๆ
พี่ก็ว่าน่าจะมีที่พี่อยากไประบายสี
ใช่เพราะว่าดูแบบ พี่เคยเป็นแชมป์มาก่อนนะ พี่เก่ง
นี่ผมอยู่กับแชมป์นะฮะไม่ก็พี่อาจจะมานั่งแบบเนี้ยถ้าพี่เอกตามพี่เฟิร์นหนูก็จะยิงไล่พี่เอกด้วย แล้วโดนพี่เอกล่าด้วยอ่ะแล้วแกวิ่งอ่ะตรงไหนที่มันลึกลับลึกลับบ้างอะเบ
ลึกลับเหรอต้องโซนหลังๆแม่เขาไม่ค่อยไปกันพวกโบมีอายุพอทำอะไร lifeguard ทำอะไรเนี่ย lifeguard
คุณอยากเล่นสีอะไรภาณุ
สีที่นะสีเหลืองมั้ง
ผมว่าข้างบนน่ะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีในการดักยิงนะแต่อีก1 นาทีว่ะ เกมจะเริ่มแล้ว
หาทีมเหรอ คือไงอ่ะ
ของเบสใครโดนตาม
ไอ้พลอยไปกับพี่แป้งแล้ว
แล้วเบสต้องล่าใคร
หนูต้องล่าพี่ทิมพี่ทิมอยู่ไหนไม่รู้
เราอยู่ด้วยกันได้กลุ่มเราอ่ะ3 คน
ใช่หรอ
เดี๋ยวไอ้เค้กไปล่อ
อ๋อแล้วก็ปิ้วพี่เอกเหรอ
ใช่
เฮ้
เผื่อพี่เฟิร์นล่อไงล่ออยู่เค้กดักเอาไว้
แต่เราต้องไว
ปุ๊บเค้กยิงปิ้วจบเลย
เราต้องไวนะ
ไวเพราะว่าพี่เคยใช้แผนนี้มาก่อน
เดี๋ยวหนูไปอยู่อย่างสันติก่อนได้ไหมแล้วหนูกลับมาหาพวกพี่ได้ปะ
ได้แต่ห้ามทิ้งพี่นะ
ได้ล่อนแต่ถ้าสมมุติว่าหนูปิ้วพี่ทิมอ่ะแปลว่าหนูต้องล่าหล่อนต่อนะ
ถูก
แต่หนูไม่เป็นตัวโกงหรอกหนูเป็นคนดี
พี่ก็ว่าต้องป้องกันหนูนะเพราะพี่ตุ่มแป้งไล่ตามหนู
ได้เลย งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะพี่จะไปอยู่ข้างบนนั้นตักแอร์ก่อน
ไม่เป็นไรเค้กงั้นเราต้องแยกย้ายกันแล้วแหละโอเคครับเราไว้เจอกันนะได้นะพี่ ไปแล้ว ไปได้เลยค่ะ
ผมว่าผมแอบตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่านี่ผมเจอพี่ทีมด้วย
ได้แล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าเรายืนที่สูงเราจะเห็นได้ แต่ป๊อกมันไม่ยอมเข้ามา เค้กก็ไม่ยอมเข้ามาคืออะไรอ่ะล่ากันข้างนอกเหรอ ไม่ได้เค้กฆ่าพี่เอง ฆ่าพี่เพิร์ลถ้าพี่เก่งเสร็จเค้กก็ฆ่าพลอยดิโอ้ยยังไม่ถึงเวลาไงงั้นเราไปด้วยกันก่อน
มีเก้าอี้ด้วย
คนละตัวคนละมุม
โอ้โห โอ้โหโคตรสบายอ่ะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
จริง
เนี่ยก็ตั้งกล้องแล้วแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
เก่งมากเนาะ
เพราะรู้อยู่แล้วไงว่าเดี๋ยวเราต้องลำบาก
เราก็สบายตอนนี้เลย
เรา เอาสบายไว้ก่อน
เฮ้ยเวลาเริ่มแล้ว
เขาไม่ยอมเข้ามาทุกคน คืออะไรอ่ะ
ไอ้ โอ้ยอย่า พันธมิตรพันธมิตร
เขาจะไปตากแดดตากฝนกันนานไหมนะ
แต่เรานี่สบายทุกคน
เฮ้ยเจอพี่เอก พี่เอกยิงยังพี่
ยังไม่ได้ยิง
รอนี่อะไร
โอ้ยอันนี้มันกว่านะพี่นี่ช้ากว่าแต่วันนี้แรงสุดนะพี่ พี่ตีมา
เฮ้ยเขาลงไปแล้ว
อันนี้แรงสุดนะพี่
ใช่
เดี๋ยวพี่ดูผมจากข้างบนก่อนไหมพี่
โอเคได้
ไปนะพี่
ไปเลย เห็นพี่เอกปะ
เฮ้ยแพนเค้กพี่กำลังสนุกเลยพี่ตายแล้ว
เจอพี่เอกแล้วค่ะ
เฮ้ย พี่ตัวเต็งแต่พี่ตายง่ายเกิน แพนเค้กต้องล่าใครต่อ
ล่าพี่ ล่าพี่ผมครับ
ทับทิมโดนแพนเค้กค่ะ
อ้าวลงมา
ดักโลเลยอ่ะ
เฮ้ย
ผมยังไม่ได้เฉิดฉายเลยแพนเค้กฆ่าแล้ว
เป็นเค้กแรงมากภาณุโดนคิวแล้วเราทำไงต่อ
ผมกำลังมีความสุขคุณน้ำทีมโดนเลย
คุณแต่เท่ากับว่าภาณุต้องไปกับแพนเค้กล่าใครต่อล่าเฟิร์นเจอเบสบ้างไหม พี่เบสวิ่งไปทางนู้นฮะ
ไอ้เก่งไอ้เก่งไอ้เก่งน้องพลอยน้องพลอย น้องพลอยน้องพลอยเจอพลอยแล้วเจอพลอยแล้ว
ต้องหาพลอย ตามล่าจอห์นวิก ว่าแล้วต้องเจอ ล่าใครแล้วล่าเบส
ล่าพี่เบสพี่หนูอยากเห็นพี่เบสแล้วพี่เบสหายไป
ใช่โดนแล้วลูกพี่แอบย่องมาจากทางนู้น ใช่ ใช่ผมปิ้วปิ้วได้หนึ่งคนแล้วคนต่อไปคือเบสเจอกัน
ไอ้เก่งก็ต้องหาเบสได้แล้วเลย มันจะแอบอยู่ตรงไหนนะ กูหนีก่อนละเก่ง
คือตอนนี้เค้กอยู่กับพี่เอกพี่ทิมนะคะทุกคนเราเห็นไหม แล้วเขาหันหน้ามาทางนี้หันหน้าไปทางอื่นได้ไหม ยากจังจะบ้าโดนแพนเค้กยิง ถ้างั้นผมก็ต้องถึงเวลาแยกย้ายเพราะผมต้องไปหาก๊อฟแล้วก็ไปหาเบสต่อนะทุกคน
ผมไป survey ให้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน นี่เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ตรงไหนแต่พวกเขาน่าจะไม่เห็นผมหรอก ไม่เจอทุกคนตอนนี้หาใครไม่เจอเลยมองไม่เห็นใครเลย
มีปะก๊อฟ
ไม่มีเลยผมไม่เห็นใครเลย
จริงเหรอพี่ว่าพี่จะต้อง อาจจะต้องลงไปแล้วไปลองใช้ชีวิตบ้าง
ผมว่าคิดอย่างนั้นแหละ เจอแล้ว
อยู่ไหน
เห็นคนหนึ่งพลอยนั่นอยู่ข้างล่างกำลังเดินมาถือปืนฉีดน้ำนี่
อุ้ยแต่น้องไม่ถือกล้องแล้วแสดงว่า
เรียบร้อย
น้องเก่งล่าพลอยพี่ต้องล่าเก่ง
เอางี้เดี๋ยวผมล่อมาให้เดี๋ยวพี่ล่อตัวนี้เดี๋ยวผมไปล่อมาให้รอแป๊บนึง
ว่าไหนรอ
เนี่ยพี่รอแถวนั้นนะข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมไปล่อมาให้
แถวที่เก็บกล้องนะ
ได้เดี๋ยวผมล่อมาให้
ได้
เก่งเจอแล้ว
เจอไปแล้วเจอไปแล้ว
ไอ้เก่ง ก็
บอกแล้วกันไหมพี่ดีอยู่หนูพี่อยู่หนู
ไม่แต่อย่าเพิ่งฉีดนะได้ไหม
รักกันไหม ได้ไปยิงเบสก่อนยิงพอแล้วนะ
เห็นแล้วดูตั้งแต่ด้านบนแล้ว
อ๋อมาแล้วถ้าเก่งยิงเบสแล้ววิ่งยิงพี่ทิมจะเร็วกว่าปะ
เอามายิงยอมแพ้ก็ได้เก่งยิงฉันแล้วเดี๋ยวเราไปไล่พี่ทิมกัน
โอเคไม่อยากทำลายเบสอ่ะ เบสกินรักเบสนะ
ตอนนี้เราเป็นคู่หูแล้วโอเคปะ
ได้
คู่หูแล้วเราต้องไปล่าพี่ทิม
ผมว่าผมต้องเดินผ่านก๊อฟในช็อตที่แบบว่าเดินผ่านเขาแล้วเขาเห็นผมแต่ผมไม่เห็นเขาแน่เลยอะ แต่ผมต้องระวังเบสนะตอนเนี้ย
ตอนนี้เราหาเฟิร์นยังไม่เจอเลยนะครับ
เห็นพี่ถุงแป้งไหมคะ
ทำไมถุงแป้งจะฆ่าเอาเหรอ
ใช่พี่ถุงแป้งต้องตามหนู
ฟังนะไอ้เค้กโดนคิว เราต้องหนีก๊อฟนะแล้วเฟิร์นอยู่ไหนอะ เฮ้ยมันเหลือแค่ก๊อฟเฟิร์นพี่ทีมอะพี่ทีมตายยังเหลือแค่เฟิร์นก๊อฟไอ้ก๊อฟมา ไม่เดินตรงอื่นมึงไม่เดินตรง
ฉันสู่สุคติแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะไปคิว
เพราะว่าไอ้เก่งมันเดินไปหาพี่ทิมเพราะว่าคนต่อไปมันต้องคิวพี่ทิมพี่เอกโดนยัง
ไอ้เค้กค่ะ
อ้าว
สไลเดอร์มาไอ้เค้ก
แล้วเค้กอ่ะเหลือใคร
โดนไปแล้ว
ตอนนี้ไอ้เก่งกับหนูต้องล่าพี่ทิมต่อ
พี่แป้งอ่ะ
อ๋อหล่อนต้องไล่พี่แป้ง
ใช่
อ๋อพี่แป้งไล่พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นไล่เก่งเก่งไล่พี่ทิมพี่ทิมไล่หล่อน
โอเครู้แล้วแผนพี่คือ ให้เก่งอ่ะคิวพี่ทิมก่อน แล้วเดี๋ยวพี่จะเสียสละพี่จะไปตามเก่งมาให้พี่เฟิร์นคิวหรือไม่ตอนนี้ พี่ทิมมา
ผมเจอก๊อฟแล้วผมเจอก๊อฟ ก๊อฟอยู่นู่น
พี่ทิมเห็นหล่อนแล้ววิ่ง
ก๊อฟเห็นผมว่าทุกคนก๊อฟเห็นผม ไอเบสก็อยู่ใกล้ก๊อฟทุกคนไอเบสอยู่ใกล้ก๊อฟ อะไรวะเนี่ยเบสร่วมมือกับก๊อฟผมวิ่งหาก๊อฟแล้วเบสมันวิ่งมาหาผมเลยอะ
พี่ทีมแกนึกว่าหนูยังไม่ขิดทีแกก็เลยวิ่งหนีหนู
เฮ้ยดีดีดีอย่างนี้แผนดีเลยอย่างนี้เดี๋ยวพี่อยู่กับเบสเดี๋ยวเบสเดินตามพี่เลย
ได้
ตอนนี้พี่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
แต่ว่าถ้าเก่งบอกพี่ทิมแล้วหล่อนโดนแล้วนะหล่อนจะโดนนะ
เก่งก็เล่นน้ำอยู่ตรงนั้น คนเบสกับก๊อฟเดินมาแล้วทั้งคู่ เบสกับก๊อฟเดินมาทั้งคู่
เออ
แล้วหล่อนจะไปคิวใครพี่แป้งนี่
ใช่ แล้วพี่แป้งอยู่ไหน
คือตอนนี้เหมือนก๊อฟกับเบสจะเป็นพันธมิตรกันนะทุกคนแต่เราต้องหาเฟิร์นตอนนี้ คุณไม่เห็นเฟิร์นกันเลยเหรอ
ไม่เจอเฟิร์นเลย
หรือว่าเฟิร์นอยู่กับพี่
To the
แล้วเราน้องพี่เฟิร์นนะ คือที่เขาออกกันไม่รู้ว่าเขาโดนยิงกันหรือยังนะทุกคน
เขาอยู่ตรงนู้นอ่ะทุกคน
ฝั่งนี้ไม่มีใครเลยอะ ทีมเราอยู่ฝั่งนี้ โดนแปะแล้ว แปลว่าพี่ต้องล่าพี่ทีมต่อนะพี่
พี่ทิมใช่ปะ
ใช่พี่ผมหาพี่ทีมไม่เจอ
หนีไม่ทันนั่นน่ะมันมาแล้วทุกคนเบสมาแล้ว เขาทำท่าเหมือนขอสัญญาณ ขอเวลานอกนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังหาเฟิร์นนะทุกคน แต่เรากำลังเดินตรงไปหาศัตรูเราคือไอ้ก๊อฟนะคะ มันเดินไปทางนี้ แล้วก๊อฟมันจะเดินไปฝั่งนู้นทำไมวะ
ผมโดนแล้ว
คุณโดนใครอ่ะ
ไอ้เก่ง
อ้าวใช่แบบว่าเก่งล่าผมเหรอตอนนี้
ใช่ คุณต้องหนีไอ้เก่งเพราะว่าเก่งล่าน้อง แล้วก็น้องขิดใช่ไหมถ้าเก่งต้องมาล่าหนู
ใช่
หนูขิดต้องล่าคุณ
โอเค แล้วก๊อฟอยู่ไหม
พี่ก๊อฟเหรออยู่ พี่ก๊อฟอยู่ตรงนั้นไงที่เดินกับผมอะ แล้วพี่ก๊อฟกำลังล่าพี่แป้งอยู่ พี่ทิมไปแล้วหนูอยู่ฝั่งพี่ทิมนะ
โอเค
ก่อนหน้านี้หนูอยู่ฝั่งพี่ก๊อฟ
วิ่งสวน
อยู่ไหนแล้วอ่ะ โดนแล้ว
อยู่หลังมึงตั้งนานอ๋อเหรอกระจอก
เฮ้ยเราเขาอยู่ตรงนู้นกันเกือบหมดเลยอ่ะ
ใช่ผมเห็นเขาอยู่ตรงนู้นกัน
วิ่งไม่ทันวิ่งไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฟิร์นอยู่ข้างหลังนี่
ไปล่าเฟิร์นมาเฟิร์นยังไม่รู้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปหาเฟิร์น ไปหาเฟิร์น
เก่งต้องรอใคร
ผมโดนแล้วพี่
ไอ้ก๊อฟมาดิ
โดนแล้วโดนแล้ว
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
พี่ต้องล่าใคร
พี่ต้องล่าพี่ทิม
เหรอ
เออ พี่แตะก๊อฟไปแล้ว แตะโดนแตะมาหรือเปล่า
ผมคิวพี่แป้งไปแล้ว
เออ พี่คิวเก่งไปแล้ว
เท่ากับว่า ผมก็ต้องคิวพี่
เค้กอ่ะ
หมดแล้ว
เอ้า เค้กโดนพี่คิวแล้ว ให้พี่ไปล่าพี่ทิมก่อนจริงไม่
ไม่ก็ไม่ก็ฟังพี่ ก็ต้องรอพี่ทิมค่ะ ก็คิวเฟิร์นเดี๋ยวนี้ก็มีลูกสมุนเยอะสุดก็ฟังพี่ ตอนนี้เหลือพี่ทีมคนเดียวถ้ามึงไปฆ่าพี่ทีมก็ชนะแล้ว
เอาเลยไหม
คนเป็นลูกน้องความเยอะมากเหรอ
เหลือพี่ทีมคนเดียวก็ต้องสู้กันตอนนี้ใช่ปะ
ใช่
สนุกอ่ะหล่อนนักล่าค่าหัว
สนุกมันสนุกมากคุณ
คุณขอที่อื่นอีกได้ปะ
ได้เดี๋ยวเราจะมีที่อื่นเรื่อยๆถ้าทุกคนชอบนะ
เพราะว่าสวนน้ำอ่ะหนุกแต่ว่าเราอ่ะวิ่งได้วิ่งแบบว่าวิ่งแบบจ้วงแบบเนี้ย
ไม่ค่อยได้
ใช่
มันลื่น
ถูก
ไอ้เก่งก็วนไปวนมาเล่นสไลเดอร์อยู่ตรงนั้นนะคุณ
ไอ้เก่งเล่นอยู่คนเดียวมันคนเดียวเลยรู้ยังว่าเขาเล่นรายการนักล่าค่าหัว
สไลเดอร์ที่นี่มันสนุกมากนะคะสนุกเก่งถอนตัวไม่ขึ้นเอาตัวไม่ออก
สนุกจริง
สนุกมากค่ะ
ระวังหลังไว้ดีๆด้วยนะ
ใช่
ไอ้เก่งมันชอบแทงข้างหลัง
ไงครับทีมอยู่นู่นทีมอยู่นู่น
เร็วเขามึงไปดักเขามึงไปดักเขามึงไปดักนี่พี่ทีมอยู่กับเบสพี่ทีมอยู่กับเบสพี่ทีมอยู่กับเบสด้านหน้าไปเขาไปเร็วไปเร็ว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 
ผมไม่เห็นแป้งตั้งแต่เริ่มเกม
ผมเจอแล้ว
ไหน
พี่แป้งเขาน่าจะอยู่ฝั่งด้านในแล้วพี่
อยู่ด้านใน
แล้วคุณก็ต้องปิ้วพี่แป้งต่อ แต่ผมไม่เสนอแบบนั้นนะผมไม่
ปิ้วแป้งต่อ
เฮ้ยน่าจะเข้าสวนน้ำปะ
เฮ้ยคุณ
จิ้ว ต้องยิงก่อน
มันยิงก่อนไม่ได้
ไม่ผมคิวพี่เฟิร์นเรียบร้อยแล้ว
แล้วพี่แป้งอ่ะ
พี่แป้งเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
แต่ผมคิวพี่เรียบร้อยแล้ว
ไอ้เก่งอ่ะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
ใช่หมดเลยเหรอ
ใช่
งงเลย
ผมเดินย่องมาเมื่อกี้เลยกับพี่
ไม่เห็น
ผมชนะแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปสรุปกันตรงนู้นไหม
มีผมมีที่ลับ
และเกมในวันนี้อะไร เดี๋ยวไม่สนุกเลยอ่ะเขาแบบกะแบบกะวิ่งเต็มที่เลยวันนี้
คือกะไม่เอากล้องกะแบบวิ่งไล่ฆ่าลงมาจากไฟเดอร์ยังไม่รู้ว่าครบ5 นาทีเราไม่ได้ถือ GoPro ไงยังเล่นรออยู่บึ้มพี่เอ๊ะข้ามไปผ่านไปแล้วจริงมันครบเวลาแล้ว
แล้วส่วนผมก็ไล่ก๊อฟจนโดนก๊อฟไล่อ่ะ คือก๊อฟชนะนะทุกคนผู้ชนะวันนี้คือน้องก๊อฟค่ะ number one เขาเป็นเบอร์1ใช่ป่ะแล้วผมเป็นเบอร์9ผมต้องไล่เขาเขาเดินย่องมายิงผมข้างหลังผมบอกยิงได้ไงยิงไม่ได้สรุปคิวเรียบหมดแล้วทุกคนมาถึงผมคนสุดท้ายแล้ว เยอะมาก
แล้วเล่นยังไงผู้ชนะไม่เปียกเอ๊ะ
เออ
ตอบสบายไปก่อน ต้องมาลำบากทีหลังไง
แล้วพวกเราหน้ามาบาร์โค้ดไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้แล้วแต่สนุกมากนะทุกคนเล่นที่สวนน้ำสนุกมากไว้ข้างหน้าเผื่อเรามี location ใหม่ๆเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกนักล่าค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ Harbor Island นะคะ ที่ให้พวกเรามาเล่นกันถึงด้านในคือจะบอกว่าสวนน้ำเขาใหญ่อลังการมากเป็นสวนน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะทุกคนคืออยู่ด้านบนเนี่ยวิวดีมากคือมันเหมือนลอยฟ้าจริงๆใครที่แบบว่ามากับอะไรนะเด็กอายุ15อะไรนะ
อา มากกว่า 15 ปีก็สามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีเด็ก
ส่วนน้ำเนี่ยคือตอนแรกคิดว่าสำหรับเด็กเท่านั้นเราต้องไปผู้ปกครองใครสักคนนึงเราจะเล่นได้แต่จริงๆคือเราอายุ15 ปีขึ้นไปเรามาได้เล่นได้เองเลยจ้าแม่
ใช่ไม่ต้องมีผู้ปกครองก็ได้ ใช่ก็มาเล่นกันได้นะคะความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกนะคะทุกคนที่เขา safety ดีมากแล้วทุกจุดอาจจะมีพี่ lifeguard ช่วยดูแบบทั่วถึงมากๆก็มาเล่นกันได้นะคะมันมีไฮไลท์หลายตัวมากที่เบสชอบเล่น Super Ball
อ๋อใช่โอ้โหมัน
ใช่แล้วก็มีสกายไรเดอร์นี่ไงที่เขาบินกันอยู่นี่ มีเยอะมากหลายโซนทั้งหมด7โซนทุกคนก็เข้ามาเล่นกันได้นะคะที่ The Mall Lifestore บางกะปิค่ะ ใช่อยู่ที่ชั้น3ทุกคนโอเคค่ะก็ไว้เจอกันใหม่กับ Timmy Time นะคะทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย Timmy Time.